เดือน
สอง
12 น้ำกระนองเต็มตลิ่ง
น้ำกระนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
วันลอยกระทง เย้
ลอยลอยกระทงลอยลอยกระทง
เรากำลังจะเดินทางไปดูเผาเทียนเล่นไฟ ที่ สุโขทัย
29นี่ตัว
ต้อง
กันยาว
เป็นแนวสุโขทัยแน่
อันนี้เป็นวัดช้างล้อมนะคะวัดช้างล้อมนี่มีชื่อซ้ำๆหลายที่แต่ว่าอันนี้เป็นที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเป็นทรงระฆังคว่ำค่ะ ช้างที่ล้อมรอบนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เลยนะตรงที่งวงหักดูเหมือนมี
นี่ไงช้าง
ดูไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นเหมือนช้าง
อย่าปีนสูงกว่านั้นเดี๋ยวเขาว่าเอา แป๊บตีคู่มาเลย
ตอนนี้เรากำลังจะไปโบราณสถานวัดศรีชุมค่ะวัดศรีชุมนี่นะคะถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะเพราะว่าใครมาก็ต้องมาเยี่ยมเยียนเนื่องจากความสวยงามของพระพุทธรูปองค์นี้ คาดกันว่าวัดนี้สร้างเมื่อ700 ปี มาแล้วมีคำจารึกในหลักศิลาจารึกหลักที่1ว่าพ่อขุนรามคำแหงเป็นผู้สร้างวัดนี้ พระพุทธรูปในวัดศรีชุมเนี่ยเป็นปางมารวิชัยค่ะเป็นพระที่มีชื่อเสียงที่เล่าลือกันว่าพระพูดได้
ได้
จริงๆแล้วพระพุทธรูปองค์นี้ไม่ได้พูดจริงๆนะคะแต่ว่าเป็นทริคของพระนเรศวรมหาราชตอนนั้นพระองค์ทรงยกทัพ จะไปสู้รบที่เมืองสวรรคโลกแต่ว่ามาหยุดพักตรงวัดนี้ก่อน ทหารที่มาร่วมรบในครั้งนั้นน่ะไม่มีกำลังใจจะรบเลยเพราะว่าเป็นการรบระหว่างคนไทยด้วยกัน ทหารก็เลยไม่อยากจะรบ สมเด็จพระนเรศวรก็เลยออกอุบายให้ทหารองค์คนหนึ่งเนี่ยปีนกระไดไปข้างหลังพระพุทธรูปพระอัจนะค่ะแล้วก็ไปทำเสียงพูดให้กำลังใจทหารคล้ายๆกับพระพุทธรูปอะพูดกับทหารก็เลยเป็นที่มาของพระพูดได้ค่ะ
เดินเลย
วัดพระพายหลวงค่ะจุดเด่นของวัดนี้ก็คือพระปรางสามองค์ เราจะสังเกตเห็นว่าพระปรางองค์นั้นน่ะไม่เหมือนพระปรางที่ วัย รุ่นเดียวกับพระอื่นๆที่อยู่แถวๆนี้ค่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นวัดที่สร้างขึ้นก่อนการสถาปนากรุงสุโขทัยเคยเป็นเทวสถานมาก่อนนะคะแต่ตอนหลังก็ได้ปรับเปลี่ยนเป็นวัดในพระพุทธศาสนา
ถ่ายคลิปเดินก็ได้เดิน เรากำลังจะไปงานตอนนี้เราแต่งองค์ทรงเครื่องตามสมัยนิยมแล้ว
มาอยู่ตรงงานเผาเทียนเล่นไฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมเนาะ
ต่อ เราจะไปซื้อของกินกินเพื่อความอร่อย
มากินตรงนี้เลย
เราสอง ก็ขี่สกูตเตอร์โลตัส คนต่อคิวจะเข้าชมกันเต็มมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่วัดระฆังทองกัน สวยดีเหมือนกันนะ สองคน วงแตกจากเมืองเก่าเพราะรถติดชิบหายเลย
เราไม่ได้รถติดเราขี้เกียจรอกว่าจะสามทุ่ม45
ใช่ เราสองคนก็เลยออกมาเที่ยวเมืองสุโขทัยถนนคนเดินสุโขทัยไปเงียบเฉียวเพราะคนเขาหนีไปเมืองเก่ากันหมด
รถติดเป็นกิโลเลยอะตอนขาออก
เดินตามแนวทางไฟไปเลย
เ
แม่น้ำยม
คุณโยมเจ้าขานะ
ราจะลอยกระทงที่แม่น้ำยม
กำลังมาถึงฝั่งแม่น้ำยมแล้วจะลอยด้วยกันนะคะ
ตอนนี้ ขึ้นมาได้330 เมตร เหนื่อย เหนื่อย ขึ้นมาได้เท่านี้แล้ว เดี๋ยวก็ขึ้นเท่านี้ที่ระยะ530 เมตร พักหน่อย ตอนนี้จะเป็นกระไดลิง เหล็ก แคบชัน เราก็จะปีนกัน ค่อยๆช้าๆ พอจับแน่นๆนะครับก็จับเราไปข้างๆ น่ากลัวมากเลย เวลาลงหัวใจวายแน่เลย
ตอนนี้เราก็คาดว่าจะถึงชั้นบนสุดแล้วนะคะ แต่ว่าทุกๆครั้งที่เราเดินขึ้นกระไดมาเหนื่อยแทบขาดใจเนี่ย พอเราหันกลับไปมองเนี่ย ชื่นใจค่ะ
เราอยู่บนยอดเขาแล้ว ป้าแป๊ะ หันมามอง โอ้ย
สวยมากเลยค่ะ
น่ากลัว น่ากลัวมากเลย มือไม้สั่น
อยากไปยืนยอดนู้นน่ะละอันถ่าย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ยอดนู้นนะ เรา มาถึงยอดแล้ว โอ้ย เราทำท่าพิชิตยอดเขา เรา พิชิตยอดเขาเรียบร้อย อุ้ยกลัวมาก น่ากลัวสุดฤทธิ์อย่า ดูนี่แสงสวยๆ
จะรอพระอาทิตย์ตกไหม
ไม่ต่อรอแล้วลงยาก อยู่ตรงนั้นก่อน อันมองแล้วอาจจะเป็นลม ทริปนี้เราก็จบลงด้วยการปีนเขาหน่อ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เดี๋ยวเราก็จะลงไปแล้วเราก็จะขับรถกลับกรุงเทพเลยทริปนี้เป็นทริปสั้นๆแต่สนุกมากแล้วก็เหนื่อยพอสมควรที่ตรงนี้เลยบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ยมือปิด